ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรครับ อันนี้ส่งงานอยู่3กระบอกนะครับนี่นะครับ3กระบอกนะครับที่เหลือก็จะ ยัง รอเจ้าของนะครับที่เหลือเนาะ ครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับ กระบอกแรกจะเป็นทรงกำคอนะครับเนาะส่งงานให้ลูกค้านะครับคุณ เกียรติชัยนะครับเกียรติชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครับเป็นทรงกำคอนะครับ นะครับ ปิดท้ายนะครับปิดท้ายนะครับแล้วก็ นี่ครับ แกะลาย checker นะครับตรงคอคือเจ้ามือนะครับ ตรงปลายนี้จะเป็นงอนนิดหน่อยนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับกระบอกนี้ก็จะเพิ่มสายสะพายพร้อมหูกวินนะครับ นี่นะครับหูกวินจะเป็นสแตนเลสนะครับหูกวินตัวนี้นะครับ พร้อมสายสะพายนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็จะเพิ่มอีก400 บาทนะครับสายสะพายพร้อมหูกวินนะครับพร้อมติดตั้งนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ สำหรับกระบอกนี้ก็จะเป็น หน้าไม้2ระบบนะครับหน้าไม้ยิงปลา2ระบบนะครับ ยิงลูกเหล็กได้นะครับกระบอกนี้นะครับ ครับชักอยู่ที่ประมาณ70นะครับกระบอกนี้นะครับ นะครับก็จะมีแม่เหล็กติดตรง ด้านปลายนะครับตัวสไลด์นะครับ นี่ครับ จะเป็น roller นะครับ รางยาว1.30 เมตรนะครับกระบอกนี้เนาะรางยาว1.30 เมตรนะครับ ส่งงานให้คุณกิติชัยนะครับวันนี้นะครับ ลูกค้าก็โอนเรียบร้อยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ราคาอยู่ที่ 3,700 นะครับรวมส่งเนาะกระบอกนี้นะครับ ครับ พร้อมสายสะพายพร้อมหูกวินนะครับเพิ่มออปชั่นเข้าไปนะครับ ครับ ถ้าไม่มีสายสะพายก็จะอยู่ประมาณ 3,300 นะครับรวมส่งนะครับ อันนี้เพิ่มสายสะพายเข้าไปนะครับ กระบอกต่อไปนะครับส่งงานให้ลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับกระบอกนี้เนาะ ตัวนี้ก็ปิดท้ายอีกแบบนะครับกระบอกแรกนี่จะเป็นปิดท้ายอลูมิเนียมนะครับกระบอกนี้เนาะ กระบอกนี้จะปิดท้ายเหล็กกาวไนท์นะครับ ตัวนี้นะครับ5 มิลนะครับ เป็นทรงมือสอดนะครับ รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทรงมือสอดนะครับ มือสอด ตัวใหม่ก็จะเป็นแกะลายกระโจมมือนะครับแกะลาย checker กระโจมมือนะครับทรงมือสอดนะครับ 3,300 บาทนะครับ รวมส่งเนาะ สำหรับ มือสอดกระบอกนี้นะครับเนาะเป็น2ระบบเหมือนกันนะครับ2ระบบมี2กระบอกนะครับเนาะยิงลูกเหล็กได้นะครับยิงลูกยิงปลาได้นะครับเนาะ ลูก4มิลถึง5มิลนะครับเนาะ ครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นทรงมือสอดผมจะแกะลาย checker กระจกมือเพิ่มเข้าไปนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ครับมาดูกระบอกต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ยังไม่มีลาย checker นะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ จะเป็นราง K1 นะครับ ราง K1 นะครับกระบอกนี้ชัก70นะครับ ชัก70นะครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับเนาะรูสไลด์นะครับบอกนี้นะครับ มือสอดกระบอกนี้รุ่นเก่านี้ ราคาพิเศษนะครับโปรโมชั่นนะครับ 3,000 รวมส่งนะครับกระบอกนี้เนาะจัดไปเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้ปิดท้ายกาวไนนะครับ5มิลนะครับ จะมีรุ่นเก่าแต่ว่าไม่มีลาย checker นะครับ ครับเพียวๆนะครับกระบอกนี้ ลดราคานะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับเดือนวันเกิด ของผมเองนะครับเนาะ ครับ เดือนเกิดนะครับเนาะ ลดพิเศษนะครับ เดือนกุมภานะครับเดือนนี้นะครับเนาะ 3,000 รวมส่งนะครับกระบอกนี้ถ้าใครสนใจก็ ลดให้เลยนะครับเนาะราง K1 นะครับ สายวิ่งใต้รางได้นะครับเนาะ ราง K1 นะครับ สนใจก็ทักมานะครับเบอร์โทรนะครับ0812815459นะครับ 0812815459นะครับช่างมณเฑียรนะครับติดต่อโดยตรงได้หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ กระบอกนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ 2,800 นะครับแล้วก็ค่าจัดส่ง200นะครับ 3,000 รวมส่งนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับก็ ลูกค้าก็สั่งจองไว้นะครับ2กระบอกเนาะ2กระบอกนะครับ ก็ลูกค้าก็จะเอาช่วงประมาณเกือบสิ้นเดือนกุมภานะครับก็กระบอกนี้ผมทำเสร็จก่อนเนาะโพสต์ก่อนนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ กระบอกนี้นะครับ 3,200 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้นะครับรางไม้ธรรมดาเนาะ ทรงกำคอนะครับปิดท้ายกาวไนท์5มิลนะครับ กันลื่นได้นะครับ ทรงกำคอแกะลาย checker ตรงคอกระโจมมือนะครับ กระบอกนี้ชักอยู่ที่75นะครับรางไม้ตัวนี้นะครับเนาะ แล้วยังเป็นปีกแบบ รูสไลด์นะครับรูเฉียงนะครับเนาะ นี่นะครับปีก55รูเฉียงครับสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับยึด ใต้ท้องอยู่4จุดนะครับรูสไลด์นะครับสวยๆนะครับงาน CNC นะครับ ครับทิ้งปลาย40นะครับกระบอกนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับกระบอกนี้นะครับ 3,200 นะครับรวมส่ง 3,000 ค่าจัดส่ง200นะครับกระบอกนี้นะครับสนใจทักมาได้นะครับพร้อมส่งเลยนะครับเนาะ คือว่าผมทำเสร็จก่อนนะครับผมโพสต์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งไว้2กระบอกนะครับ action ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้สิ้นเดือนนะครับผมทำเสร็จก่อนผมโพสต์ก่อนเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ เอาไปก่อนได้เลยนะครับกระบอกนี้นะครับ 3,200 บาทรวมส่งครับ ไม้ประดู่สวยๆนะครับเนาะ แต่ละกระบอกนี้จะเป็นประดู่นะครับ ประดู่ทั้งนั้นนะครับประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ เข้มๆนะครับประดู่นะครับ ครับ มาดูกระบอกยกยิงนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งนะครับเนาะ ลูกค้าจังหวัด สมุทรสาครนะครับคุณ สัญญานะครับวันนี้ลูกค้าเหมือนจะสั่งไป2กระบอกนะครับเนาะ คุณสัญญานี่กระบอกที่2ในกระบอกที่2นะครับที่สั่งนะครับ เป็นยกยิงนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเฉพาะพันท้ายนะครับเนาะ เฉพาะพันท้ายนะครับลูกค้าชอบแบบนี้นะครับเนาะท้าย ยกยิงจะประมาณนี้ครับแบบเรียบๆนะครับเนาะตรงนี้นะครับ ครับ ลูกค้าน่าจะเอาไปใส่กับราง ปืนศูนย์หรือว่ารางสเปคขอบกระจกนะครับ ตัวนี้ขนาด16นะครับความกว้าง16มิลนะครับความสูงประมาณ26มิลนะครับกระบอกนี้นะครับ ลูกค้ามีรางอยู่แล้วนะครับ ยกยิงก็จะประมาณนี้นะครับ ท้ายนะครับถ้าลูกค้ามีรางอยู่แล้วนะครับสั่งได้นะครับยกยิง 1,100 บาทรวมส่งนะครับยกยิงนะครับแกะลายกระโจมมือให้นะครับยกยิงนะครับ ท้ายก็จะประมาณแบบนี้นะครับ นี่ครับ บางทีก็แบบนี้ก็จะ โอเคไปอีกแบบนะครับเนาะมันจะไม่บังตานะครับช่วงข้างนะครับ ครับนี่อีก action หนึ่งนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนี่ก็เป็นพันท้ายนะครับ อันนี้ก็รอใส่รางครับรางไม้นะครับเนาะ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อันนี้มาโพสต์ก่อนนะครับ ลูกค้าสั่งไว้จะเป็นรางทองเหลืองนะครับเนาะ นี่ทำตัวพันท้ายเสร็จนะครับยังตัวรางนะครับ ครับลูกค้าสั่งจองไว้นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ครับถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับยกยิงนะครับ 1,100 บาทรวมส่งนะครับเฉพาะพันท้ายนะครับ บอกนี้ยังว่างนะครับเนาะยังว่างนะครับ สวยๆนะครับประดู่ทั้งลำนะครับเนาะสวยๆนะครับชัก70ทิ้งปลาย40ปีก55นะครับ55นะครับปีกรูสไลด์นะครับ ครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ0812815459นะครับช่างมณเฑียรนะครับ หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับ0812815459นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ